สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ หม่องนี้เป็นหม่องที่เราปลูกนี่วะนะปูเล่ แต่ไม่รอดนะจ๊ะปลูกปูเล่ ปูเล่ไม่ไม่รอด เลยเอามะเขือมาโรยไว้ทีนี้จำไม่ได้ว่ามะเขืออะไรเหมือนกัน ชฎาพรอย่าถือสานะเพราะเราเป็นคนที่ชอบเก็บมะเขือ ที่ แก่ๆโรยหวานๆไปทั่วมันอะ เอาแบบแก่ๆแล้วมาเลยโรยหวานๆไว้ ซึ่ง เราเข้าใจธรรมชาติอยากให้ทุกคนเข้าใจธรรมชาติว่า ถ้า เมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรงดินไม่เป็นกรดเป็นด่างจนเกินไปเขาก็จะงอก นี่งอกมาเยอะแยะแต่แปะลมนี่รอดหอยทากมาได้พอสมควร รอก่อน เราเห็นว่ารากเขาลอยขึ้นมา ปลูกพืชผักต่างๆอย่าให้รากลอยนะจ๊ะทุกคน นี่ต้องเอาดินมากรบเอาไว้ เอาดินมากรบ เดี๋ยวต้องหา หลักให้เขา อยู่ด้วย เนี่ยงอกมาเต็มไปหมดแต่เราก็ไม่รู้ว่า มะเขืออะไรต้องรอ ให้เขาติด ผลนะติดดอกก็ยังไม่รู้นะจะบอกให้ <laughs> ฮะปลูกมาสิบกว่าปี ดูเหมือนประสบการณ์เยอะเนี่ยแต่ติดดอกมาก็ยังไม่รู้ <laughs> จนกว่าเขาจะออกผลถึงจะอ๋อ อะไรแบบนี้ โอ้ อกสาวชาวสวน นอนหนาวใจรันจวนอยู่บ้านกลางสวน ทุเรียน ลมหนาวพราวพัดพลู ฤดูผลัดหมุนแปลเปลี่ยน อารมณ์ดีนะพวกเรานะ พวกสาวชาวสวนเนี่ยอารมณ์ดี ส่วนมากบอกตรงว่าเป็นคนอารมณ์ดี เวลาปลูกพืชผักต่างๆเนี่ยเห็นมันงอกเห็น มันติดดอกออกผล ชีวิตมีความสุขแท้ อ่ะลงไปเลย เอาละนะ ทีนี้ก็ รอ ไหนแข็งแรงก็ ลดน้ำหมักหน่อยนี่น้ำหมักเศษอาหาร ไปเอาน้ำหมักเศษอาหารมาใส่กระมังไว้นะจ๊ะทุกคน ทีนี้รอลุ้น ช่วงฤดูฝนนี่ก็โอเคหน่อย เขามี ไนโตรเจนจากน้ำฝนมาช่วยแล้วก็ ความชื้นในอากาศค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเหมาะมากที่จะปลูกพืชผักต่างๆแล้วก็ตัดกิ่งปักชำ นี่ เรียบร้อยแล้ว รอกินมะเขือกันนะจ๊ะ ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเห่าห้าวหุ่นหวนทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม อีอีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา จำไว้ว่าหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตยังมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้ วันนี้รวยพรุ่งนี้จนวันนี้สุขภาพแข็งแรงพรุ่งนี้ล้มป่วยวันนี้มีงานทำพรุ่งนี้ตกงานก็มีนะจ๊ะ ดูแลสุขภาพให้ดีๆฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะ อุ้ยเดี๋ยวเก็บตำลึงไปทำต้มจืดให้แม่ดีกว่า ไปละ แค่นี้นะ